안녕하세요. 태국 관객 여러분, สวัสดีครับ. 영화 반도에서 정석 역을 맡은 강동원입니다. 반도를 여러분께 소개하게 되어서 영광이고요. 반도는 부산행 사 년 후 이야기로 폐허가 된 땅에 남겨진 자들이 벌이는 최후의 사투를 그린 액션 블록버스터 영화입니다. 반도가 곧 개봉한다는 소식을 들었는데요. 관객 여러분들도 저희 영화를 매우 좋아하실 거라고 믿습니다. 속도감 넘치는 액션과 압도적인 비주얼을 담고 있는 반도를 안전하게 극장에서 만나보시길 바랍니다. 영화 반도에 많은 기대와 관심 부탁드리겠습니다. 극장에서 뵐게요. 감사합니다.
สี่ปีให้หลังเหตุการณ์สยองซอมบี้คลั่ง คาบสมุทรรกร้างซ่อนนรกลึกลับและพวกมันยังไม่สูญสิ้น PENINSULA ฝ่านรกซอมบี้คลั่ง ความระทึกครั้งใหม่จากแฟรนไชส์ Train to Busan ผนึกกำลังทีมสร้างชุดเดิมนำโดยผู้กำกับยอนซังโฮกลับสู่โลกแห่งมหาวิบัติซอมบี้ถล่มเกาหลี เรื่องราวสี่ปีให้หลังเมื่อรัฐบาลเกาหลีไม่สามารถควบคุมการระบาดของเชื้อมรณะบัดนี้เมืองที่ครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตถูกซอมบี้คลั่งเข้ายึดครอง เหล่าผู้รอดชีวิตในแดนนรกถูกสัญชาตญาณป่าเถื่อนเข้าครอบงำเปลี่ยนผันกลายเป็นคนวิปริต
미쳤어? 거길 또 들어간다고?
จองซอกอดีตนายทหารผู้เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดจากวิกฤตซอมบี้ใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมายในฮ่องกง
You get the truck, come back with the money. That's two point five million dollars per head.
แต่แล้วเขาก็ได้รับมอบภารกิจที่ไม่สามารถปฏิเสธได้กับการกลับไปเหยียบคาบสมุทรเกาหลีอีกครั้ง แต่แผนกลับล้มเหลวเมื่อพวกเขาถูกกองทัพซอมบี้เข้าจู่โจม
살고 싶으면 타요.
ในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายมินจองได้เข้ามาช่วยชีวิตของจองซอกเธอและพรรคพวกเพียงหยิบมือคือความหวังสุดท้ายของจองซอกที่จะหนีตายจากวันโลกาวินาศการต่อสู้ที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน นับตั้งแต่ความสำเร็จเข้าขั้นปรากฏการณ์ของ Train to Busan จุดกระแส K-Zombie ให้แรงกระหึ่มโลก ผู้กำกับมากวิสัยทัศน์อย่างยอนซังโฮใช้เวลานานอยู่หลายปีเพื่อค้นหาไอเดียที่ใช่ในการขยายจักรวาลซอมบี้เกาหลีให้ออกมาสดใหม่และใหญ่ยักษ์กว่าที่เคย โดยไม่พยายามยึดติดกับเรื่องราวในภาคก่อนหน้าแต่ยังคงธีมเดิมซึ่งก็คือเรื่องราวของมนุษย์และความป่าเถื่อน จากภาคก่อนหน้าที่เล่าเรื่องราวบนรถไฟเป็นส่วนใหญ่ PENINSULA จะเล่าเรื่องราวในมุมมองที่กว้างกว่า และหลากหลายสถานที่มากยิ่งขึ้น ความท้าทายของทีมงานจึงเป็นการเปลี่ยนกรุงโซลให้กลายเป็นดินแดนรกร้าง อย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน โดยผู้อำนวยการสร้างคิมยอนโฮได้พูดเสริมไว้ว่า พวกเขาไม่อยากทำอะไรที่จำเจ และต้องการมอบสิ่งใหม่ๆให้แก่ผู้ชม หนึ่งในนั้นคือฉากไล่ล่าความเร็วสูง มันจะเต็มกว่า ยี่สิบ นาที มีทั้งฝูงซอมบี้นับพัน และคาราวานคนวิปริต โดยในฉากนี้ ผู้กำกับยอนซังโฮ ได้แรงบันดาลใจสำคัญมาจากอนิเมะเจ้าตำนานอย่างอากิระ และหนังแอคชั่นสุดขีดคลั่ง อย่าง Mad Max Fury Road ซึ่งกว่าจะได้ฉากนี้ พวกเขาต้องรวมทีม stunt แถวหน้าของเกาหลี และทีม visual effect กว่า สองร้อยห้าสิบ ชีวิต ทั้งหมดนี้เพื่อสร้างบัญญัติใหม่ของหนังแอคชั่นเกาหลี ในส่วนของฝูงซอมบี้ก็ถูกอัปเกรดให้โหดกว่า ดุกว่า ด้วยสัมผัสต่อเสียงและแสงที่ไวกว่าเดิม โดยผู้ออกแบบการเคลื่อนไหวอย่างจอห์นยอง ได้นำทักษะการเต้นแบบ bone breaking มาประยุกต์ใช้กับท่าทางของซอมบี้ที่ดูบิดเบี้ยวผิดมนุษย์ พร้อมเปิดมิติใหม่ให้กับฝูงซอมบี้ในแบบฉบับของพวกเขา
많이 무서웠죠?
เตรียมตัวหนีตาย ลุ้นสุดขั้วหัวใจไปกับคังดงวอน นักแสดงหนุ่มหล่อแถวหน้าของเกาหลี อาสารับไม้ต่อจากกงยู รับบทเป็นนักสู้ซอมบี้คนใหม่ จองซอก พร้อมทุ่มสุดตัว เล่นฉากบูเองแทบทุกฉาก ไม่เพียงแค่ซอมบี้ที่เขาต้องสู้ ครั้งนี้ยังมีหน่วยพิเศษที่ หกสามหนึ่ง กองกำลังติดอาวุธ ที่อันตรายยิ่งกว่าซอมบี้ พวกเขาคืออดีตหน่วยรบที่ทิ้งศักดิ์ศรี แทนที่ด้วยความวิปริต แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ละทิ้งความเป็นมนุษย์ อีจองฮยอน นักแสดงสาวจากหนังคุกนรก The Battleship Island รับบทเป็นมินจอง อดีตสมาชิกของหน่วยพิเศษที่ หกสามหนึ่ง ผู้ยอมทิ้งทุกสิ่งเพื่อปกป้องเด็กสาวสองคนได้แก่ เด็กสาวนักซิ่ง จุนอี และยูจิน เด็กสาวผู้เกิดมาในโลกหลังการระบาด มาพร้อมรถบังคับคู่ใจ ไว้เล่นงานฝูงซอมบี้
내가 또 나서야 되나? 꼭 잡아!
PENINSULA ฝ่านรก ซอมบี้คลั่ง ยี่สิบสาม กรกฎาคมในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณอยากฝ่านรกไปกับใคร ระหว่างกงยูกับคังดงวอน ถ้าคุณชอบดูหนังซอมบี้ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่ จอดอ JUST Do It พิมพ์จาละอีดภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย